สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New m i X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน
สวัสดีครับ กลับมาพบกับตรีเพชรเกร็ดทำกิน ผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ มาพร้อมกับอาจารย์เสรีวงศ์มนทาครับ สวัสดีครับพี่อิทครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้อยากรู้เรื่องอะไร
อยากรู้เรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจ เขาบอกว่าคนที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจ มันต้องคิดเยอะ จะเริ่มจากอะไรดีเนาะ เริ่มจาก
ใจ
หัวใจ หัวใจต้องเตรียมยังไงฮะ
ใจที่พร้อมเสี่ยง
ความเสี่ยง
คือคนที่ไม่ยอมทำธุรกิจจำนวนมาก ไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะบางคนไม่มีทุน จำนวนมากคือไม่พร้อมที่จะเสี่ยง ชีวิตที่เป็นลูกจ้าง
อืม
มันเป็นชีวิตที่ไม่ต้องเสี่ยงอะไรสิ้นเดือนก็ได้เงินเดือน
อืม
ไม่ต้องมานั่งทำบัญน้ำบัญชี ขายได้เท่าไหร่ ให้ค่าใช้จ่ายเป็นเท่าไหร่ต้นทุนเป็นเท่าไหร่กำไรมีเท่าไหร่
อืม
ซึ่งตรงนี้บอกได้เลยว่าการทำธุรกิจไม่ได้แปลว่าเราจะประสบความสำเร็จกันทุกคน
แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของการบอกว่าเราจะเติบโตนะ
มันมีมันคือข้อดีคือมันมีโอกาสโตแต่ข้อเสียคือมันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นถึงต้องเริ่มที่หัวใจว่าพร้อมจะเสี่ยงไหมถ้าไม่พร้อมจะเสี่ยง
อืม
ก็อย่าคิด
อืม
ที่จะทำธุรกิจ
เอาล่ะ ถ้ารู้ถึงความเสี่ยงแล้ว แล้วต้องรู้ถึงอะไรอีกครับ
เราจะทำธุรกิจอะไรสนามไหนกับลูกค้ารายใดสามคำถาม
ธุรกิจอะไร
อ่า
สนามไหน ทำกับใคร
อ่า คือธุรกิจอะไรก็แปลว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นเนี่ย มันคือสินค้าอะไร มันคือบริการอะไรนะครับ ที่เรามั่นใจว่า สิ่งที่เรานำเสนอนั้นแตกต่างจากที่เขามีอยู่ในเวลานี้
อืม
อันที่สอง
สนาม
เราจะไปลงที่สนามไหน
อืม
เราจะไปตลาดไหนเราจะไปพื้นที่ไหนเราจะไปจังหวัดไหนเราจะเป็น คนที่เขามีการแข่งขันกันอยู่ตรงไหนนั่นคือสนาม เสร็จแล้วใครคือลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเรา
อืม
ใครก็ตามที่ทำธุรกิจและชอบพูดว่า สินค้าเขาดีเหลือเกินใครๆก็ใช้ได้คนนั้นอย่าทำค่ะ
อืม
ลูกค้าในตลาดร้อยคนไม่ใช่ลูกค้าเราทั้งหมด อย่างเช่น ถ้าคนเขาขายเหล้ายังไงเราสองคนก็ไม่ใช่ลูกค้าเขา
อืม ใช่ เพราะเราไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเขา
อ่า ขณะเดียวกัน ถ้าคุณทำสบู่กลิ่นดอกไม้ คุณจะบอกใครใช้ก็ได้ไม่ คนแพ้สบู่ไอ้คนแพ้กลิ่นดอกไม้เขาก็ไม่ซื้อคุณ
อืม
ใช่ไหมครับ คุณทำสบู่แพงหน่อยนึง เป็นสบู่ที่ไม่ระคายผิวเป็น สบู่ที่มันละมุนละไมกับผิวแต่แพงหน่อยนึง คนไม่แพ้เขาก็ไม่ซื้อ
อืม
เขาก็ซื้อที่ถูกกว่า ดังนั้นห้ามพูด
ว่า
ใครก็คือลูกค้าเรา เด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้คนรวยก็ใช้ได้คนจนก็ใช้ได้ไม่ใช
อืม <laughs> ไม่ได้นะอันนี้กว้างไป
่ คุณต้องคิดว่าใครที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นลูกค้าคุณ
อืม
ขายผ้าไหมให้เด็กก็ยากจะตาย
เออ ใช่ ทำยังไงนะที่จะให้เด็กซื้อผ้าไหม
เด็กชอบคิดว่าผ้าไหมเป็นผ้าของคนแก่
ใช้ อา
เพราะฉะนั้น ถ้าเราบอกว่าโอ้ยผ้าไหมนะไปตัดเสื้อสวยคนแก่ใส่ก็สวยสาวๆใส่ก็สวย
อืม
ใช่ใครใส่ก็สวยแต่มันไม่ใส่
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องมีกลุ่มเป้าหมายชัดเจน พอเรามีกลุ่มเป้าหมายชัดเจนปั๊บ แค่เรียนรู้กลุ่มเป้าหมายก็หนักกะโหลกแล้วค่ะ
อา ปัญหาของเขาคืออะไรใช่ไหมครับ?
ข้อแรกเลย pain point จุดเจ็บปวด ก็คือปัญหาคืออะไร คนแก่ที่สมองเสื่อมก็เป็นปัญหาสมอง
อืม
คนที่ตาฝ้าฟางก็เป็นปัญหาตา คนเป็นสิวก็คือปัญหาสิวคนที่ต้องเล่นกีฬากลางแจ้งก็คือปัญหาฝ้า คนอ้วนก็คือปัญหาของความอ้วนที่ต้องการจะลดความอ้วนเพราะฉะนั้น
อืม
pain point ปัญหาคืออะไรเพราะธุรกิจที่ทำ จำให้ดีนะ ต้องเป็น solution ธุรกิจที่เราทำจะต้องเป็นวิธีการแก้ปัญหาให้แก่ลูกค้า เราขายของให้กับคนที่อิ่มขายอาหารให้คนที่อิ่มไม่ได้ฉันใด
อืม
เราก็ขายสินค้าให้กับคนที่ไม่มีปัญหาได้ฉะนั้น
อืม
ถูกไหม
ถูกครับ
คนไม่เป็นสิวแล้วต๊อบเอายาแก้สิวไปขายเขาจะซื้อไหมเออ
เขาไม่ต้องการ เขาก็ไม่ซื้อ
คนที่เขาไม่ได้ออกแดดแล้วต๊อบไปใช้ยากันฝ้งกันฝ้าจากการโดนแดดจะซื้อไหม
อืม ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช
อื้ม ต๊อบจะไปขายยาแก้ฮ่องกงฟุตกับคนที่เขาไม่เป็นฮ่องกงฟุตได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นอันแรกเลยต๊อบต้องรู้ pain point
อืม
ต้องรู้จุดเจ็บปวดก็คือปัญหาเขา อันที่สอง คำคำนี้เป็นศัพท์ฝรั่งต้องจำให้ดี persona
Persona เหรอนะ
persona คือความเป็นตัวตนของเขา ความต้องการ แรงจูงใจ ทัศนคติ
อืม
ค่านิยม
โอ้โฮ เริ่มเยอะแล้ว
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ในแง่ของทางประชากรนะผู้หญิงผู้ชาย รายได้สูงต่ำอายุแค่ไหนอย่างไร
โอ้โฮต้องรู้ขนาดนั้นเลย
เอ้าไม่งั้นจะเรียกอ่ะ persona นี่ถ้าเรารู้เนี่ยภาษาการตลาดเขาเรียก customer consumer insight insight แปลว่ารู้อย่างลึกซึ้ง
โอ้โฮ แล้วเราจะไปหาคนเหล่านี้ที่ไหนล่ะครับ
เราไม่ต้องไปหา เราแค่กำหนด
กำหนด
เรากำหนดว่าเราจะทำธุรกิจกับคนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อา
ที่เรากำหนดเพราะเราจะอ๋อถ้าเราทำให้กับผู้ชาย ไม่มีนะไอ้สีชมพูหวานๆเนี่ยมันต้องออกเป็นสีเข้มๆหน่อย
อืม
อ๋อเราทำกับคนตลาดล่างดังนั้นแพงไม่ได้นะอะไรที่มันจะเป็นตัวต้นทุนที่แพงดึงออกซะถ้าเราทำกับคนวัยรุ่นน่ะเชยไม่ได้นะ
อืม
เราไม่ได้ไปหานะเรากำหนดตอบเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวเราพูดอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการเข้าถึง
อืม ใช่
แต่ตอนนี้เราต้องรู้ว่าคนที่เราจะขายให้เนี่ยเขาเป็นใคร
อืม
เราจะขายกับเด็กหรือว่าวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่หรือคนแก่เราจะขายกับคนรวยหรือคนชั้นกลางหรือว่าคนจนเราจะขายกับผู้หญิงผู้ชายหรือ
คน
แอล จี บี ที
อืม
เราจะขายคนโสดหรือคนแต่งงานแล้ว
คนเป็นม่าย
เออ
<chuckles>
นี่คือเราต้องรู้ว่าเขาเป็นใครและสภาพจิตใจเขาล่ะเขาต้องการอะไรที่เขาซื้อนั้นเขามีแรงจูงใจอะไร
เออ
เขามีทัศนคติในการมองสินค้าเราอย่างไรเขามีค่านิยมในการดำเนินชีวิตอย่างไรรสนิยมเขาเป็นอย่างไรเขามีความคาดหวังอะไรจากการที่เขาซื้อสินค้าเราการที่เขาซื้อยาแก้สิวเขาคาดหวังอะไรการเข้ามาเข้าคอร์สลดความอ้วนเขาคาดหวังอะไร
อืม อืม
ทั้งหมดเหล่านี้เราเรียก persona
นั่นก็แปลว่าสิ่งที่พูดมาตรงนี้เนี่ย เราจะต้องตอบให้ได้ ถามให้ได้ เราจะรู้ว่านี่คือการเริ่มต้นทำธุรกิจ
ใช่เพราะมันจะไปกำหนดว่าสินค้าเราควรจะเป็นยังไง มันจะไปกำหนดว่าเราควรตั้งราคาเท่าไหร่มันจะไปกำหนดไปเลยว่าเราจะต้องโฆษณาประชาสัมพันธ์ยังไงมันจะไปกำหนดเลยว่าเราเนี่ยจะ
โอ้โฮ
มีการไป กระจายสินค้ายังไงกระบวนการค้าขายของเราจะเป็นยังไง
โอ
ทำเล้ที่ตั้งเราจะเป็นยังไงคือการรู้ว่าลูกค้าเป็นใครเราจะกำหนดส่วนผสมของธุรกิจได้
นี่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นประเด็นการแข่งขันกันทั้งนั้นเลย คือแปลว่าทุกธุรกิจเขาก็จะต้องมีหลักการแนว หลักแนวคิดแบบนี้
ใช่คือไม่ใช่ลุกขึ้นมาอยากทำอะไรก็ทำไม่ใช่
แต่จุดเริ่มต้นของการที่จะทำอะไรมันต้องคิดก่อนว่า เฮ้ย ถ้าฉันทำนี่ มันมีความเป็นไปได้ไหมว่าฉันจะรู้จักคนกลุ่มนี้ โอกาสมันจะมา กับธุรกิจเราหรือเปล่า มีความเสี่ยงอะไรบ้าง
คือจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต้องพูดกันว่าโอกาสอ่ะเดี๋ยวจะเล่าโอกาสให้ฟัง
อา เอาละครับ อ่า เดี๋ยวพักกันก่อนครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวมาฟังว่าโอกาสนั้นเป็นอย่างไร
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ลองแจ๋ว
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series Gotta cross the line.
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน
กลับมาช่วงที่สองของตรีเพชรเกร็ดทำกินครับแหมเราแตะเรื่องของโอกาสปุ๊บเมื่อกี้นี้พี่อีทก็ท้าความให้มาขยายความกันต่อครับ
โอกาสคือช่องว่างของตลาด ช่องว่างของตลาดก็แปลว่าสิ่งที่มีคนอยากได้แต่ไม่มีคนตอบสนอง
ซึ่งทุกตลาดมันก็ไม่ใช่ว่าจะเต็มแน่นเอียด
มันมีทั้งตลาดที่เต็มและตลาดที่ว่าง
อ๋อมีเต็มด้วยแล้วก็ว่างด้วย
อ่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าต๊อบจะทำยาสีฟันวันนี้พี่ว่าต๊อบยากแล้ว
โอ้โฮ มันใช่สิ มันมีมากกว่า สิบ สิบ ยี่ห้อแล้วอะ
มันไม่ใช่แค่ยี่ห้ออย่างเดียวจุดยืนมันก็ไม่เหมือนกันอีนี่ฟันขาวอีนี่แก้ฟันเหลืองอีนี่แก้เหงือกล่นอีนี่แก้เหงือกไม่แข็งแรง
อาอืม อา ๆใช่ๆแก้เสียวฟันอะไรต่อมิอะไร
อีนี่แก้กลิ่นปาก มันแทบจะหาช่องว่างไม่ได้แล้ว
อืม คราบพลัค คราบ ฟลูออไรด์เคลือบ
แต่บางสิ่งบางอย่างมันมีช่องว่าง
อืม
มันมีช่องว่างช่องว่างคืออะไรช่องว่างคือมีคนอยากได้แต่ไม่มีคนทำให้
อืม
อ่ายกตัวอย่างตอนนี้พี่อยากได้มาก แต่พี่ไปตลาดที่ใดถ้าไปมองจนพี่เลิกมองแล้วหาไม่ได้สักทีหนึ่ง
หาอะไรครับ?
โยเกิร์ตไร้น้ำตาล
โยเกิร์ต เราก็เคยเจอแต่โยเกิร์ตที่เป็นแบบ
โยเกิร์ตไร้ไขมันมี
ไร้ไขมันแต่
อ่าคือ zero fat หรือ fat free แต่ sugar free พี่ยังไม่เห็น
เออ โยเกิร์ต sugar free
ไม่เห็น
ไม่ค่อยมี
ก็แสดงว่านมเปรี้ยวเนี่ยถ้าไม่ใส่ความหวานเลยมันน่าจะกินไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นพี่เนี่ยถวิลหาอยู่ทุกวันเนี่ย นะครับแต่ในขณะเดียวกันเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้ว พี่เนี่ยเป็นคนพูดในการบรรยาย พี่บอกว่ารู้ไหม คนอ้วนเนี่ย อ้วนเพราะไม่ชอบขยับร่างกาย เพราะฉะนั้น พออ้วนออกกำลังกายสิทำไงถีบจักรยานไงวิ่งไง
อืม
กูอ้วนเพราะกูไม่ขยับมึงจะไม่ให้กูขยับ
ก็ต้องหาว่า เอ่อ ในตลาดการออกกำลังกายเนี่ย มันมีเครื่องออกกำลังกายชนิดไหนที่อยู่เฉย ๆ แล้วก็ผอมได้
ถูกต้องพี่เรียกหาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
<laughs> เออ ซึ่งตอนนั้นยังไม่มี
ยังไม่มี ผลสุดท้าย
ทุกวันนี้มีแล้วนะ
มีเยอะด้วยมีหลายรูปแบบมีประเภทนอนแล้วเอาเท้าวางลงไปหรือยืนนะหรือว่านั่งอะไรแล้วแต่
เออ
ที่ สิบนาทีจะได้ประมาณห้าสิบแคลอรี่
อืม
นะคะคือมันจะลดหายไป นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าช่องว่างของตลาดนั่นคือโอกาส การอยากจะเป็นผู้ประกอบการต้องเป็นคนมองเห็นโอกาสก่อนใคร
อืม
นะเพราะฉะนั้น อะไรล่ะที่คนเขาอยากได้ แต่ยังไม่มีคนทำให้ นี้เมื่อเราได้โอกาสแล้วเราก็ถามว่าแล้วไอ้คนที่มันกำลังอยากจะได้สิ่งนี้มันคือใคร
อืม
เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเป็นคนรวยหรือเป็นคนชั้นกลางหรือเป็นคนจนเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่เป็นคนกรุงเทพหรือเป็นคนต่างจังหวัด เราหาตรงนี้ให้เจออ่ะเราก็ได้แล้วว่าเขาเจ็บปวดอะไร เขาเนี่ยมีลักษณะอย่างไรต่อไป ต้องรู้จัก เอ ไอ โอ ของลูกค้า
เอ ไอ โอ ย่อมาจากอะไรครับ?
A Activity เขาชอบทำอะไรเขาชอบตีกอล์ฟเขาชอบว่ายน้ำเขาชอบถ่ายรูปเขาชอบไปกินข้าวนอกบ้านเขาชอบดูหนัง
อืม
A Activity สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยสินค้าเราจะไปแทรกเขาได้ยังไง คนนี้ตีกอล์ฟอ๋อนี่ไงครีมกันแดดแทรกได้แน่นอน คนนี้ตีกอล์ฟโอ้นี่รองเท้าตีกอล์ฟนี่เรานะเสื้อยืดใส่ไปตีกอล์ฟ
อืม
คนคนนี้ เขาชอบว่ายน้ำอ่ะชุดว่ายน้ำ งั้นถ้าเรารู้ activity เราจะรู้ว่าสินค้าเราเข้าไปอยู่ในกิจกรรมของเขาได้อย่างไรใช่ไหม อย่างเช่นเนี่ยนาฬิกาเนี่ย activity ก็คือออกกำลังกาย ที่จะทำให้สามารถวัด pulse ได้ วัดแคลอรี่ได้ นั่นนี่คือ A activity ต่อไป interest เขาสนใจอะไรเขาชอบเพลงไหมเขาชอบกีฬาไหมเขาชอบหนังไหมเขาชอบกินข้าวนอกบ้านไหมเขาชอบปิกนิกไหมเขาชอบอะไร
อืม อืมต้องรู้แม้แต่ความชอบของกลุ่มเป้าหมาย
เพราะว่าเราจะไปสมมติเราจะเป็นสปอนเซอร์
อะฮะ
เออเราสปอนเซอร์กีฬาหรือสปอนเซอร์คอนเสิร์ตดี อ๋อลูกค้าเราเป็นคอดนตรีอ่าเพราะฉะนั้นไปคอนเสิร์ตไปสปอนเซอร์คอนเสิร์ต
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นนั่นคือความสนใจ ลูกค้าเราบ้าดาราโอ้ยเพราะฉะนั้นเวลาทำโฆษณาต้องเอาดาราเป็นพรีเซนเตอร์เวลาจัดอีเวนต์ต้องอย่าลืมเชิญดาราไปปรากฏตัว ต่อไป O opinion คนคนนี้มีทัศนคติอย่างไรกับเครื่องดื่มชูกำลัง กลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้เขามองเครื่องดื่มชูกำลังเป็นยาเสพติด เป็นเครื่องชูกำลังจริงๆหรือเป็นแค่ น้ำตาลผสมกลูโคสเขามองยังไง เออทัศนคติเขามองยังไงคนคนนี้มองเครื่องสำอางยังไงมองเป็นความจำเป็นมองเป็นความฟุ่มเฟือย คนคนนี้มองอาหารเสริมยังไง คนกลุ่มนี้คนกลุ่มที่เรากำลังจะคุยเนี่ยเขามองอาหารเสริมยังไงเป็นความจำเป็น เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือ
อืม
A I O
อื้อฮือ ครบเลยนะครับเอ
นะคะ
ไอ โอ
รสนิยม เขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไร
อืม บางอย่างมันก็คล้องจองกับไอ้ ไอ้คำเมื่อกี้นี้นะ
มันอยู่ใน persona เลยต๊อบทุกอย่างที่เราพูดเนี่ยนะคะ
เออ
และเขาคาดหวังอะไรเขามาเที่ยวพัทยาเขาคาดหวังอะไรเขามาเชียงใหม่เขาคาดหวังอะไรเขาเข้าไปในสปาเขาคาดหวังอะไรเขาเข้าไปนวดเขาคาดหวังอะไร
แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะตอบโจทย์ความคาดหวังของลูกค้าได้ไหม
เราสามารถทำให้ได้เท่ากับความคาดหวังเขาหรือไม่อย่างไร
อืม
วิธีการอันหนึ่งในการจะทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดตอนนี้นะต๊อบคืออะไรรู้ป่ะ ต๊อบเคยได้ยินคำนี้แน่นอน Big Data
อืม ฐานข้อมูลอะนะ
การที่เราจะเรียนรู้พวกนี้ เราก็ไปเช็ค บทสนทนาออนไลน์
ที่เขาคุยกันแลกเปลี่ยนกัน
เขาคุยกัน ฉันอยากได้ไอ้นั่นจังเลยฉันชอบไอ้นี่จังเลยฉันไปที่นั่นมานะมันไม่ดีเลยเธอมันไม่มีอันนั้นแหมถ้ามีอันนี้ก็จะดีมากเลยนะอ่ะอย่างถ้าเกิดใครมาเจอเฟซพี่ก็อาจจะเจอบอกชอบกินโยเกิร์ตนะแต่มันเป็นโรคเบาหวานก็กลัวน้ำตาลเมื่อไหร่นะมันจะมีโยเกิร์ต
อืม
sugar free อ่ะถ้าเกิดเขาเห็นว่าเฮ้ยอาจารย์เสรีโพสอย่างนี้ปั๊บโหมีคนเห็นด้วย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 เยอะๆ
ก็แปลว่าต้องมีคนที่ต้องการ ต้องการสินค้าประเภทนี้เยอะ
เยอะ ก็แปลว่า เมื่อเราเนี่ย ติดตาม Big Data วิเคราะห์ Big Data เอา Big Data มาใช้ประโยชน์ เราก็จะได้สินค้าที่เรากับลูกค้าช่วยกันคิด เราจึงเรียกสินค้ายุคนี้ว่าเป็น co-creation ไม่ใช่เป็นสินค้าที่เราซึ่งเป็นผู้ประกอบการคิดเอง แต่เป็นการที่ว่ามีลูกค้าช่วยคิด อันนี้นะที่พี่เห็นชัดเจนมากเลยครับ กล้วยตาก
อืม
แต่ก่อนหน้านี้มันก็เป็นกล้วยตากกล้วยตากไม่มีอย่างอื่นเลย
แพ็กเกจจิ้ง
อันหนึ่งมีคนบ่นเรื่อง packaging
ผมเห็นว่าแพ็กเกจจิ้ง ห่อบรรจุภัณฑ์
ตอนนี้เริ่มทำเป็น individual แล้ว ก็คือหนึ่ง หนึ่งลูกก็ใส่ไปในหนึ่งชิ้นแล้วใส่เข้าไปในกล่องอ่ะอันนี้ก็เกิดจากการที่ลูกค้าบ่นแล้วก็ฟังลูกค้า นอกจากนั้น เอ๊ไอ้กล้วยตากนี่มันไปทำอะไรได้บ้างนะ ตอนนี้นะคะทำช็อกโกแลตครีมเคลือบ
ใช่
ครึ่ง ครึ่งหนึ่งเป็นกล้วยธรรมดา ครึ่งหนึ่งเคลือบทำสตรอเบอรี่ครีมสีชมพูเคลือบเห็นไหมเพราะฉะนั้นความหลากหลายของกล้วยตากก็เกิดขึ้น จากการศึกษา Big Data ก็คือบทสนทนาออนไลน์ แล้วเราก็จะได้ข้อมูลที่มาช่วยทำให้เราเนี่ยผลิตสินค้าให้ตอบสนองลูกค้าได้
อืม
สินค้าที่เกิดจากการที่เรานำเอาความคิดของลูกค้ามาทำเราเรียกสินค้านั้นเป็น co-creation เราและลูกค้าช่วยกันพัฒนา
อ่า นี่นะฮะ ครบเลยนะครับ นี่คือปัจจัยสำคัญนะที่สำหรับคนที่คิดจะทำธุรกิจนะ ต้องคิดให้ได้นะฮะว่าองค์ประกอบเหล่านี้มีอะไรบ้าง พักกันก่อนครู่หนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาหาคำตอบกันนะครับว่าแล้วการทำธุรกิจเนี่ยมันมีเรื่องของเงินทุน มีเรื่องของสายป่าน มีเรื่องของการบริหารจัดการภายในองค์กร โดยเฉพาะคนที่เป็น เอส เอ็ม อี ธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าครับ
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืม ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่ม รสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่องบะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series. Gotta cross the line.
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน
มาสู่ช่วงสุดท้ายของตรีเพชรเกร็ดทำกินแล้วนะครับ ขอถามเรื่องของเงินได้ไหมอ่ะ
อ่าตอนพูดถึงเรื่องการลงทุน ก่อนที่จะพูดว่าจะลงทุนยังไงพี่บอกเตือนไว้ก่อนเลยนะ การทำธุรกิจเหมือนและต่างจากการพนัน ที่มันเหมือนก็คือพนันน่ะถ้าเราลงผิดตัวเราก็เจ๊ง
อืม
ธุรกิจก็เหมือนกันลงผิดที่ก็เจ๊งเหมือนกัน อย่างถ้าเกิดคนก็ไปเล่นไฮโลเนี่ยมันก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลูกเต๋าเนี่ยเราวางสี่มันออกหกเราเจ๊ง
อืม
เราวางสามมันออกสามเรารวย
ด้วย
เช่นเดียวกันเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยเราไปลงทุนทำสินค้า X เราอาจจะเจ๊งทำสินค้า Y เราอาจจะรวยก็ได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมันเหมือนกันตรงนี้แต่มันต่างตรงไหนมันต่างตรงที่การพนันเดาล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ใช่
แต่ถ้าทำธุรกิจไม่ใช่เดาล้วนๆมันมีข้อมูล
อยู่บน สมมุติฐาน
มันมีข้อมูลที่ทำให้เราใช้ในการพิจารณาว่าเอ๊ะอะไรที่อยู่ในกระแสอะไรที่ควรจะทำตอนนี้อย่างเช่นตอนนี้นะคะเครื่องสำอางกันแก่กับอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ
อยู่บนข้อมูล มาแรง
อยู่ในกระแสเลยล่ะค่ะ
<laughs> มาแรงมาก ๆเลยนะฮะเรียกขานกันได้ตลอดเลยนะ
อ่า อ่ะ
โดยเฉพาะในช่วงแบบนี้นะครับ เอาล่ะครับ นี่คือทั้งหมดของตรีเพชรเกร็ดทำกิน จริงแล้วยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ การทำธุรกิจนอกจากรู้รายละเอียดทักษะต่างๆแล้ว เริ่มต้นแล้ว เงินลงทุนแล้ว ยังมีอย่างอื่นอีกที่คนทำธุรกิจต้องรู้นะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ เราทั้งคู่พร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ